สวัสดีครับ พบกับช่องBanBan OnTour นะครับ มาคุยเรื่องราคาข้าวเปลือกนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ ราคาขึ้นลงอาจจะต่างกันนะครับ ราคาข้าวเปลือกนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ตั้งแต่ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ข้าวเปลือกก็เริ่มขยับตัวสูงขึ้นครับ น่าจะเป็นปีที่ราคาข้าว นะครับ ในภาพรวมของประเทศไทยนะครับ พุ่งสูงขึ้นแบบไม่เคยเห็นในรอบ สิบห้า ปีนะครับ แม้ราคาข้าวทั่วโลกนะครับ จะยังไม่สูงครับ เท่ากับสถานการณ์ราคาอาหารพุ่งทั่วโลกในครั้งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาข้าวเปลือกนะครับ เป็นราคาที่พุ่งสูงมากนะครับ ขยับขึ้นเร็วมากนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาข้าวมีแนวโน้มนะครับ ขยับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาจากนะครับสต็อกข้าวทั่วโลกนะครับ เริ่มลดลงครับพี่น้องครับ แหล่งเพาะปลูกข้าวทั่วโลกบางพื้นที่นะครับ ก็เจอปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับพี่น้องครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงครับ ซึ่งอาจทำให้ผลผลิตข้าวในหลายพื้นที่นะครับ ทั่วโลกเกิดความเสียหายนะครับ หลายประเทศจึงจำเป็นต้องวางแผนเพื่อ นะครับ กักตุนนะครับ อาหารนะครับ เพื่อลดการส่งออกนะครับ เพื่อที่จะพยุงอาหารสำรองไว้ในประเทศตนเองนะครับ แน่นอนว่านะครับ ราคาข้าวเปลือกที่พุ่งสูงขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เกษตรกรพี่น้องชาวนานะครับ ขายได้ย่อมเป็นผลดีกับพี่น้องชาวนานะครับ เพราะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะครับ พี่น้องชาวนานะครับ ต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ต้นทุนการผลิตข้าวนะครับ ของไทยเรานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ จากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ราคาปุ๋ยเคมีที่แพงขึ้นนะครับ ครับ ก็มาดูราคาข้าวแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละจังหวัดในโซนภาคอีสานนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
แต่ละโรงสีนะครับว่ารับซื้อข้าวราคาเท่าไหร่กันนะครับ บางโรงสีนะครับ รับซื้อราคาที่สูง เพราะว่าบางจังหวัดนะครับเขามีโรงสีที่ขนาดใหญ่ถึงรับซื้อที่ราคาสูงได้นะครับ มาดูนะครับ ท่าข้าวธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ รับซื้อที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับ โรงสี ราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รับซื้อนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับโรงสีไฟไทยเจริญ วัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับ เป็นโรงสีที่รับซื้อที่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นโรงสีที่ขนาดใหญ่นะครับ โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ รับซื้อ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ โรงสีสห พัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ โรงสีเต็กเฮงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ และโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รับซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ครับ ก็ที่ผมกล่าวมานะครับ การรับซื้อแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละโรงสีนะครับ แต่ละ สถานที่รับซื้อข้าวนะครับ จะรับซื้อ ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ ถูกลดลงบางที่ก็แพงนะครับอยู่ประมาณตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับถ้าจังหวัดไหนมีโรงสีขนาดใหญ่ นะครับก็ราคาก็จะสูงนะครับอย่าลืมนะครับการ ที่เราจะนำข้าวไปขายแต่ละครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องดูสิ่งเจือปนในข้าวเปลือกเราด้วยนะครับถ้าเรามีสิ่งเจือปนเยอะนะครับเราก็ถูกหักสิ่งเจือปนเยอะนะครับราคาก็จะได้น้อยลงนะครับถ้า ข้าวเราทำความสะอาดข้าวมาแล้วนะครับในเวลาตอนตากข้าวให้แห้งแล้วนะครับไม่มีเศษใบไม้นะครับเศษหญ้าจำนวนน้อยนะครับเราก็จะได้ราคาดีนะครับพี่น้องครับครับก็มาดูในการรับซื้อข้าวเปลือกนะครับ ราคากลางที่กำหนดไว้นะครับในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับปีการเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับในการรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับการรับซื้อนะครับ ช่วงราคานะครับขึ้นอยู่แต่ละโรงสีนะครับ บางโรงสีแต่ละจังหวัดนะครับบางที่สถานรับซื้อข้าวนะครับไม่ไม่ได้ใหญ่นะครับก็ต้องซื้อรับซื้อเสร็จก็ส่งไปให้กับโรงสีใหญ่นะครับราคาก็จะถูก ลงนะครับแต่ถ้าเราไปขายในโรงสีใหญ่เลยนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ครับก็มาดูราคานะครับข้าวหอมมะลิ นะครับที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างนะครับปีเพาะปลูก สองพันหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับราคากลางนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับถึงตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับก็ราคาก็ขยับสูงขึ้นเช่นกันนะครับนอกจากราคาข้าวเปลือกหอมมะลิที่ราคาพุ่งสูงขึ้นแล้วนะครับมาดูราคาข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับนาปีนะครับพี่น้องครับปีเพาะปลูก สองพันหกสิบหกทับหกเจ็ด ราคากลางนะครับเริ่มต้นรับซื้อนะครับตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน สองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับโอ้ราคาก็สูงเช่นกันนะครับขยับตัวสูงเช่นกันนะครับไม่แพ้ข้าวหอมมะลินะครับพี่น้องครับก็ข้าวเปลือกปทุมธานีก็ราคาสูงเช่นกันนะครับนาปีนะครับพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับเม็ดยาวนาปีนะครับก็ไม่แพ้กันนะครับพุ่งสูงนะครับมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคเหนือนะครับราคากลางนะครับที่กำหนดไว้นะครับเริ่มรับซื้อนะครับตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถึงตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับพี่น้องครับราคาก็สูงขึ้นนะครับข้าวเหนียวนะครับส่วนข้าวเหนียวเม็ดคละนะครับนาปี นะครับเพาะปลูก สองพันหกสิบหกทับหกเจ็ด นะครับเริ่มต้นรับซื้อนะครับตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคาข้าวนะครับขยับสูงขึ้นนะครับทั้งข้าวเปลือกหอมมะลินะครับข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับราคาขยับพุ่งสูงขึ้นมากนะครับช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับราคาข้าวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับก็ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ภาระค่าใช้จ่ายนะครับของผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ จากราคาข้าวที่เพิ่มสูงขึ้นอาจส่งผลกระทบ นะครับ ต่อครัวเรือนผู้ที่มีรายได้น้อยครับพี่น้องครับ เพราะราคาข้าวเปลือกพุ่งสูงขนาดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ราคาข้าวสารนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีการ นะครับ ขึ้นราคาก็เป็นได้นะครับพี่น้องครับ ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ดูราคาข้าวสารนะครับ ราคา สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ก็ถ้ามีการขึ้นราคา นะครับ ผู้รายได้น้อยก็อาจจะเดือดร้อนนะครับ ก็ราคาข้าวเปลือกพุ่งสูงนะครับ ขยับดีดตัวขึ้นนะครับ ก็ อาจจะส่งผลให้กับสินค้าบริโภคอุปโภคอย่างอื่นนะครับ มีผล นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ชนิดที่ประเภทที่เป็นแป้งนะครับ ก็อาจจะ มีการขยับราคานะครับ ราคาข้าวเปลือกพุ่งดีดขึ้นขยับอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เพาะปลูกข้าวนะครับ ที่สต็อกข้าวเอาไว้ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็เป็นผลดีต่อชาวนานะครับ ครับ ก็หวังว่านะครับ ในฤดูกาลเพาะปลูก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะครับ ชาวนา ทั่วประเทศไทยนะครับ จะได้รับข่าวดีนะครับ ทางที่รัฐบาลประกาศเอาไว้นโยบายนะครับ ลดภาระนะครับ ค่ายานะครับ ค่าปุ๋ยนะครับ ให้ถูกลงนะครับ ชาวนาก็จะได้ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ร่วมพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพ และส่งออกให้มีคุณภาพมากขึ้นเป็นที่ ยอมรับทั่วโลกนะครับ ครับ ก็รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ